สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวม ลาว ดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ อ่ะเอาให้จบ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ สาม นะครับ เดือน สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังนะครับ คือยังอยู่กลางทงนี่พี่น้อง เสียงเพิ่นห้อง อ่ะ มาเบิ่งครับ เด่นวิ่งรูด เก้า กับ แปด นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด เก้า นะครับ จับคู่ชุดเด่นได้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดเก้าก็ไปวิ่งรูดแปดได้คือเก้าครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่น เก้า แปด หนึ่ง ชุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสรุปด้วยครับพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางช่องก็เบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับอ่ะ จับคู่นะครับ วิ่งรูดเก้าจับคู่จอดเน้นๆไปที่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูดแปดจับคู่นะครับพี่น้องจอดเน้นๆไปที่ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แล้วก็ แปด ห้า นะครับพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งครับพี่น้องส่วนตรงกลางครับ เก้า สาม แปด สาม กันทุนไว้เด้อครับพี่น้องเด้อกันทุนไว้ครับ อ่ะ มาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นครับพี่น้องเลขกำลังวัน หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด นะครับ สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ สาม เจ็ด ครับพี่น้องครับ อ่ะ เบิ่งครับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ สาม เดือน สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เก้า กับ แปด นะครับกะสามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้องครับ อ่ามาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูด เก้า จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สาม เก้า เจ็ด ตัวกันก็คือ เก้า เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ส่วน วิ่งรูดแปดจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด นะครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวกันก็คือ แปด เจ็ดนะพี่น้องเด้อ มาเบิงงบหน่อยครับพี่น้องมาเบิงงบหน่อยครับสำหรับ วันที่ สาม เดือน สาม นะครับพี่น้องงบน้อยนะครับ เลขเด่นวิ่งรูดก็คือ เก้า กับ แปด ตัวประกบนะครับพี่น้องตัวประกบก็คือ สี่ กับ หก นะครับพี่น้อง อ่ะจับคู่ เก้า สี่ เก้าหก แปดสี่ แปดหกนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่เก้าสี่กับแปดสี่อ่ะเอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ สำหรับ ลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อลาวสตาร์กับ ยุ่งพี่น้องโอ้ ลาวสตาร์นะครับพี่น้อง กับเฉพาะกิจนะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่น นะครับเข้าไปเบิ่งอ่าสรุปนะครับไปไปเข้าไปเบิ่ง ผลของหุ้นนะครับพี่น้องเด้อบ่เห็นครับพี่น้องครับ เมื่อนี้นะครับพี่น้องหลุดไปสองรายการครับพี่น้องเฉพาะกิจกับลาวสตาร์สิบห้านาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อลาวสตาร์สิบห้านาฬิกาแล้วก็เฉพาะกิจนะครับพี่น้อง หา ผลหุ้นบ่เจอครับพี่น้องครับ เพราะว่า เซียนขอนแก่นก็บ่แน่ใจนะครับพี่น้องเนาะอ่ะเฮาก็สรุปเฉพาะที่เหลือ เอฟ ซี ก็คงสิรู้กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า เดินดีหรือบ่เดินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเซียนขอนแก่นก็ บ่เห็นอีหลีครับพี่น้องครับอ่ะ มาเบิ่งครับนอยรอบพิเศษนะครับบนห้าสามหกล่างห้าห้านะครับพี่น้อง ห้าสามหกล่างห้าห้านะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อนอยรอบพิเศษหลุดนะครับ แต่ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทางช่องครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันต่อครับนอยรอบปกตินะครับนอยรอบปกติ บนห้าเจ็ดห้าล่างศูนย์แปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่ อ่า ห้าเจ็ดห้านะครับบน ก็มาที่ เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับห้าเจ็ดห้านะครับ ห้าเจ็ดนะครับ มาเจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อ มาเจ็ดห้านะครับ ก็ถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนล่างศูนย์แปดนะครับ ล่างศูนย์แปดนะครับจับคู่บ่เข่านะครับพี่น้องจับคู่ตรงๆบ่เข่าแต่ว่าเข้าไปที่สิบเก้าประตูนะครับ เอฟ ซี นำไปเล่นสิบเก้าประตูก็ได้เฮนะครับพี่น้องเนาะ ถ้า เอฟ ซี บ่ได้นำไปเล่นสิบเก้าประตูก็ หลุดเนาะพี่น้องเนาะหลุดครับ อ่ามาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้อง วี ไอ พี นะครับพี่น้องครับบน สี่หกศูนย์นะครับ สี่หกศูนย์ ล่าง แปดหกนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่ง แปดนะครับวิ่งรูดแปดนะครับพี่น้องเด้อวิ่งรูดแปดนะครับ ภายนั้นไปเล่นสิบเก้าประตูก็ได้เฮคือเก่าครับพี่น้อง อ่าแต่ว่ามาที่งบน้อยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งที่งบน้อยเซียนขอนแก่นเน้นไปที่เก้าสี่แปดสี่แต่ว่ามา แปดหกนะครับพี่น้อง งบน้อยมาแปดหก วี ไอ พี นะครับพี่น้องเด้อ อ่ะไปตามเซียนขอนแก่นนะครับทำตามเซียนขอนแก่นบอกในเฮครับพี่น้องสำหรับงบน้อยนะครับมา วี ไอ พี แปดหก ตรงๆนะครับพี่น้องก็ดีใจนำ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับพี่น้องอ่ะปิดท้ายรายการด้วยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา จันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์ลาวพัฒนานะครับ มาเบิ่งลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ครับพี่น้องบนสี่หนึ่งหนึ่ง ล่างศูนย์สี่นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับลาวพัฒนาวันนี้หลุดนะครับพี่น้องต้องขอโทษ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อครับพี่น้องครับสำหรับ ลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์วันนี้หลุดนะครับพี่น้องอ่ะ บ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องครับ เอามาตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทั้งช่องหลายๆนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ อ่ะ อาจสิผิดพลาดเป็นหลายนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็มีอย่างหลายอย่างให้คิดนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องมาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ทำเต็มซีเต็มที่แล้วครับพี่น้อง สำหรับแนวทางนะครับทำเต็มที่นะครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งครับวันที่สี่เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับพี่น้องครับสำหรับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่สี่เดือนสามนะครับเด่นวิ่งรูดสามกับสองอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด สามกับสองนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสามนะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ เอฟ ซี ทั้งช่องที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก้าครับพี่น้องครับอ่า ยุ่งครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งครับวิ่งรูดสามจับคู่ นะครับ ชุดเด่นจับคู่ชุดเด่นก็คือสาม สอง หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือสาม สามแล้วก็สอง สองนะครับพี่น้องเบิ้ลสาม สาม สอง สองอ่านะครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ วิ่งรูดสามจับคู่นะครับเจาะเน้นๆนะครับไปที่ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่สาม ห้า สาม หก สาม แปด แล้วก็สาม เก้านะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดสองจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ สอง ห้า สอง หก สอง แปดแล้วก็ตามมาด้วยสอง เก้าเน้นที่สี่คู่หน้านะครับพี่น้อง เน้นที่สี่คู่หน้าแล้วก็ เน้นที่สี่คู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลางนะพี่น้องเด้อสาม เจ็ด สอง เจ็ดกันทุนไว้ครับพี่น้องกันทุนไว้สำหรับ เอฟ ซี เก่านะครับก็คงสิรู้ดีเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ เอฟ ซี ใหม่ยังบ่รู้นะครับก็ฟังให้จบคลิปเบิ่งให้จบคลิปนะครับเอาก็มาตามกันต่อครับสำหรับเลขกำลังวันนะครับ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สามารถนำมาวิ่นกันได้คือเก่าครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดครับพี่น้องอ่ะมาเบิงเด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องได้ที่นะครับวิ่งรูดสามจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับสามศูนย์ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับพี่น้องตัวกันก็คือสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสามศูนย์ครับตัวกันส่วนวิ่งรูดสองจับคู่นะครับ กับเลขกำลังวันได้ที่สองศูนย์ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับสองศูนย์ สองห้า สองหก สองเจ็ดตัวกันก็คือสองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันก็คือสองศูนย์ครับพี่น้องครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับ เลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งงบน้อยกันคือเก่าครับพี่น้องงบน้อยนะครับเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่สามอ่างวดประจำวันที่สี่เดือนสามเด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับตัวประกบก็คือหกกับเจ็ดนะครับ มาเบิ่งพี่น้องจับคู่งบน้อยได้พี่น้องเด้อสามหก สามเจ็ด สองหก สองเจ็ดนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นนะครับเน้นให้ไปที่สามหกและก็สองหกนะครับพี่น้อง เน้นไปที่สามหกกับสองหกนะครับตัวกันสามเจ็ดสองเจ็ดนะครับพี่น้องแต่เซียนขอนแก่นเน้นไปที่สามหกสองหกนะครับเด้อสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยการกดติดตามนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทางช่องครับพี่น้องครับ อ่ะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่เข้ามาแล้วแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปน้ำกันสำหรับงวดวันที่สี่เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆน้ำกันนะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางไกลขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับมืออื่นนะครับเซียนขอนแก่นขอแจ้งข่าวจักหน่อยนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นขอแจ้งข่าวจักหน่อยมืออื่นเซียนขอนแก่นที่ เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับพี่น้องเด้อ ที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ อ่าเรื่องอ่าวางแนวทางนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นถ้าเซียนขอนแก่นมีเวลานะครับหรือว่ามีอ่าช่วงเวลานิดๆน้อยๆก็สิอ่าถ้ามีเวลานะครับก็สิมาวางแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับแต่ว่าถ้าบ่มีเวลานะครับเซียนขอนแก่นติดงานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ ห้านะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้องเนาะเซียนขอนแก่นที่เดินทางกลับต่างจังหวัดไปธุระนะครับพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ก็คงสิรู้ดีนะครับวันที่อ่าสำหรับอาทิตย์ ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนนะครับวันที่ ส สิบหก เดือนสองนะครับที่ผ่านมานะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกะ ได้ไปเบิ่ง พี่เขยนะครับพี่น้องพี่เขยครับที่อยู่ อ่าอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ อ่าเดินทางตอนนี้เพิ่นก็ พี่สาวเพิ่นก็ได้พา อ่า เอากลับบ้านที่ขอนแก่นแล้วพี่น้อง แล้วก็ได้เสียชีวิตแล้วเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นก็สิได้เดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเด้อ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับหลังจากเซียนขอนแก่นนะครับ ไปธุระ นะครับไป งาน นะครับ งานขาวดำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นงานขาวดำนะครับ ที่จ้างที่ต่างจังหวัดนะครับเซียนขอนแก่นก็ สิได้ลางานมื้ออื่นนะครับพี่น้อง มื้ออื่นทำงานอีกมื้อนึงครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็สิ กลับบ้านนะครับวันที่ น่าจะเป็นวันที่ห้านะครับพี่น้องวันที่สี่นะครับพี่น้องที่สี่ตอนกลางคืนนะครับพี่น้องเนาะเดินทางกลางคืนนะครับ อ่า ก็สิรอลูกสาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้พี่ให้ลูกสาวมารับก่อนแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านกันครับพี่น้องเพื่อที่จะไปทำธุระไป งานขาวดำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ